คำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับ ดันไปส่งมาตรา สามสิบเก้า ในช่วง ห้า ปีสุดท้ายนะครับ จากเงินบำนาญที่ควรจะได้รับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ เหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อยแปด บาทนะครับ ทำยังไงดี มีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับ ผมมีวิธีการมีทางออกให้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจด้วยกับซีรีส์นี้นะครับ คือหลายท่านนะครับกังวลว่ามาตรา สามสิบเก้า นะครับ มองในในแง่มุมว่าเฮ้ยมันทำให้บำนาญลดหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีผล กระทบใดไหมถ้าคุณไปส่งมาตรา สามสิบเก้า แล้วมีวิธีการแก้อย่างไรนะครับ คลิปนี้จึงมาบอกวิธีการกันนะครับ คือตัวบำนาญนะครับ สี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด บาทที่เราพูดถึงนะครับ มาจากฐานเงินสมทบนะครับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จำนวนปีนะครับ ยี่สิบสี่ ปี สี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด บาทนั่นเองนะครับ นี่นะ มาจากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเกริ่นก่อน เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าไอ้ตัวเลขตัวนี้มาจากตรงไหนนะครับ คราวนี้ วิธีการคิดบำนาญประกันสังคมนะครับ บำนาญเนี่ย จะได้รับบำนาญก็ต่อเมื่อส่งเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ก็จะ เข้าเงื่อนไขของการได้รับบำนาญนะครับ ซึ่งบำนาญจะคิด หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย บำนาญจะไม่ได้ใช้เงินเดือนเดือนสุดท้ายนะ จะคิด หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หมายความว่ายังไง หมายความว่าเอา หกสิบ เดือนสุดท้ายล่าสุดตอนยื่นขอรับบำนาญเนี่ยนะครับ มาคำนวณ คือเอา หกสิบ เดือนสุดท้าย ฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ มาบวกกันแล้วหาร หกสิบ นะครับ เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย ทำให้ถ้าช่วง หกสิบ เดือนสุดท้าย คุณฐานเงินสมทบนะครับ สูง ก็มีผลนะครับ ทำให้ได้รับบำนาญนะครับ หรือคำนวณบำนาญได้สูง เพราะว่าฐานเงินสมทบมีผล โดยประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จะยึดฐานเงินสมทบสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในขณะที่มาตรา สามสิบเก้า นะครับ เป็นผู้ประกันตนสมัครภาคสมัครใจนะครับ ซึ่งมาตรา สามสิบเก้า สำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำงานในภาคเอกชน หรือไม่ได้ทำงานใน ไม่ได้ทำงานเป็นแบบงานประจำนะนะครับ มันก็จะไม่มี ฐานเงินสมทบที่ ระบุนะครับ ฐานเงินสมทบที่เป็นมาตรฐานในการคำนวณ เพราะฉะนั้นเขาจึงกำหนดฐานเงินสมทบขึ้นมา สี่พันแปดร้อย บาท นี่คือฐานเงินสมทบของมาตรา สามสิบเก้า เพราะนั้นฐานเงินสมทบจาก เงินเดือนนะครับ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กับฐานเงินสมทบ สี่พันแปดร้อย จะเห็นว่าความแตกต่างค่อนข้างเยอะ ทำให้ถ้าคุณไปส่งมาตรา สามสิบเก้า นะครับนะครับ ในช่วง ห้า ปีสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ โดยเฉพาะถ้าส่งเต็มที่ ห้า ปีเลย ฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายมันจะไปอยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย สี่พันแปดร้อย จาก สี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทจะเหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อยแปด บาท ฐานเงินสมทบต่างกันสามเท่า ต่างกันสามเท่าเลยนะ พอฐานเงินสมทบ ต่างสามเท่ามันมีผล นะครับ มันมีมัน บำนาญต่างกันสามเท่าเนี่ยมันก็มีผลอยู่แล้วในเรื่องของ เอ่อความ ความเพียงพอของตัวเงินบำนาญที่ควรจะได้รับ นั่นเพราะฐานเงินสมทบมันต่างกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูนะ นี่นะครับ ฐานเงินสมทบ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทได้ สี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด กับฐานเงินสมทบ สี่พันแปดร้อย ได้ หนึ่งพันหกร้อยแปด บาทนะครับ คราวนี้ ฐานเงินสมทบต่างกันขนาดนี้ทำอย่างไรล่ะ คือวิธีการแก้ไขของ ของการเผลอไปส่งมาตรา สามสิบเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แล้วจะกลับนะครับมาได้บำนาญที่สูงเนี่ยมีวิธีการแก้วิธีการเดียวคือการกลับไปทำงานนะครับ ส่งมาตรา สามสิบสาม คือมาตรา สามสิบสาม เนี่ย มันเป็นมาตราที่ ให้นายจ้างเป็นคนหักส่งได้เท่านั้น เราไม่สามารถที่จะเลือกหรือขอส่งมาตรา สามสิบสาม ได้ นะครับ เป็นนายจ้างผู้เดียวที่ส่งมาตรา สามสิบสาม ได้เท่านั้นนะครับ เพราะนั้นเงื่อนไขมันเลยยาก มันก็ต้องกลับไปส่งมาตรา สามสิบสาม การกลับไปทำงานในตอนอายุ ห้าสิบห้า นะครับ หรืออายุที่มากกว่า ห้าสิบห้า เนี่ยนะครับ ที่สามารถยื่นขอ บำนาญประกันสังคมได้แล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ เพราะนั้น วิธีการแก้เนี่ยแม้จะมีวิธีการแก้แต่มันแก้ยากนะครับ การจะกลับไปทำงานแบบนั้น เพราะนั้นการออกมาเตือนหรือออกมาพูดคุยเรื่องนี้เพื่อให้เราเข้าใจนะครับ ถึงความแตกต่างนะครับของ ตัวฐานเงินสมทบเนี่ยนะครับ มันทำให้ อย่างน้อยทุกๆท่านจะได้ วางแผนได้ถูกนะครับว่า เอ่อเรานะ ไม่โอเคกับตัว มาตราเอ่อไม่โอเคกับการได้รับบำนาญน้อย เพราะนั้นในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยก็ไม่ควรที่จะไปอยู่ในมาตรา สามสิบเก้า นะครับ นะแต่ใดๆนะ เพราะนั้นไม่ควรจะไปอยู่เลย นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกันจะได้ทำความเข้าใจนะครับ ลองดูนะ ลองดูรายละเอียดเพิ่มเติม ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ